สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหงาหงอยเศร้าสร้อยเพราะวันนี้เราสองคนจาก
ใช่
Channel Fanboys มายึดช่องจ้า
ถูกต้องในเมื่อทุกคนติดภารกิจต่างๆนานาไปทำงานบ้างไปเที่ยวบ้างอะไรบ้าง
อย่าพูดว่าทำงานต่างๆนานา เพราะว่าวันหยุดยาวทุกคนเขาไปเที่ยวกัน มีฉันและเธอสองคน
เนี่ย แต่บอกว่าฉันก็ไปติ่งมาเมื่อกี้
แรงแรงตรงนี้ แรงตรงนี้ ซึ่งพอไปติ่งมาเกิดอะไรขึ้นเธอไปติ่งตีมา ตีก็ต้องบอกว่าฝากเฟียสด้วย
อ่ะถูก
ดังนั้น
ในเมื่ออือหือ
อดรนทนไม่ไหว เราก็จะต้องมาทำ React กับ Official Teaser กัน เรื่อง Wish Me Luck สุดที่รักนั่นเอง
ต้อ ง wish me luck เก๋นะเขาไม่ได้สุดที่รักแบบรักธรรมดาเลยเป็นรัก
เออ รัก
อย่างเงี้ย
รักษาอะไรเงี้ย
เออ
เออ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือเฟียสอันเป็นที่รักของพวกเรากับพี่ณะนั่นเอง
พี่นะพี่นะที่เราเห็นผลงานกันมาบ้างแล้วเนอะ
อืม ถูกต้องก็เจอใน KinnPorsche ด้วย
อ่าล่าสุดใน KinnPorsche ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่ก็โหน่าดูมากเลยอ่ะ แล้วก็เห็นคู่นี้แบบเขาคุยกันบ่อยด้วยใน Twitter อะไรเงี้ย
Twitter
เออ
ใช่
ฉันจับตาดูพวกเธออยู่
<laughs>
ดังนั้น
ซึ่งบางคนก็อาจจะเพิ่งมาตามนะน้องเฟียสก็อ่ะเพิ่งมาจาก Triage
อ่ะฮะ ทรีอาร์ ใช่
ถูกต้อง
เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูกับ teaser เรื่องนี้กันแล้วล่ะ
อ่ะไปดูซิว่าเป็นยังไง
ไปจ้า
Be Brave
Be Brave Entertainment ครับ
ทำไมคุ้นๆเหมือนเซ็นทรัลบางนาหรือเปล่า
เจ๊คิงสวัสดีครับ
ไว้
เฮ้ย
ซื้ออาหารสำเร็จรูปแบบนี้ ต้องเป็นนักศึกษาปั่นงานโต้รุ่งชัวร์
น่ารักจัง
ส่วนคนนี้อาหารคลีน ลดน้ำหนักอยู่แน่ๆ
<laughs>
สิ่งที่ผมชอบคือการวิเคราะห์ลูกค้านี่แหละครับ
เออน่ารักจริง
โห โคตรซอส หรือว่าจะเป็น
เฮ้ย
คุณชาย
ฮะ
เอ่อ มาทำอะไรที่นี่ครับ
มาจีบ จีบไปทำงาน รีบตามมาเลย
เอ้ยคุณชาย ผมยังไม่ได้คิดเงินเลยคุณชาย
แล้ว
เอ้า
ที่เห็นอยู่บนบอร์ดก็คือ storyboard ใหม่นะครับ เป็น draft ที่สองที่นำมาเสนอ
ความเท่ของบอสผมอยู่ที่ความเก่ง
ครับ เฉพาะทาง
และความจริงจังนี่แหละครับ
เพราะว่า
น่ารักมาก
ตัวหนังค่อนข้าง
อืม
รัก
อ๋อรัก
ตั้งใจฟังอยู่หรือเปล่า
ฟังอยู่ครับ
การจะเป็นนักโฆษณาที่ดีได้เนี่ย คุณต้องรู้จักสินค้าก่อน เอาไปชิมดูว่ารสไหนอร่อยกว่ากัน
เฮ้ย
นี่มันอาหารหมานะคุณชาย ผมต้องกินจริงเหรอ
อีกรสหนึ่ง งานต่อไปของเราเป็นงานโฆษณาลิปสติก ลองทาให้ผมดูหน่อย แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นไง
มันก็นุ่มดีนะครับ
ใจเต้นตามไปด้วย
ก็โอเคนะ
โห พี่ทีเลี้ยงเทอราเรียมด้วยเหรอครับ เออดิ ของพี่มีแต่ของจริงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ผมสู้ไม่ได้เลยพี่ที นี่มึงเลี้ยงด้วยเหรอ อืมเฮ้ยวันหลังเอามาดูบ้างดิ
ต้นน้ำใส่แว่นน่ะ
โอ้
ค่ะทุกคน ทุกคน look at this ค่ะ งานโฆษณาของเอเจนซี่ เอ ที เอ็ม ค่ะ ถ่ายงานคอนเซปต์เดียวกับเราเป๊ะเลยค่ะ วีวิวัฒน์บริษัทเรามีหนอนบ่อนไส้ค่ะ
ชายคิดว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้ครับ
งั้นคุณก็ช่วยผมสืบสิ
จะบอกว่า
ใครกันแน่ที่เป็นหนอน พี่พิมพ์ Copywriter
ทุกอย่างมันไปตามแผนใช่ไหม
พี่ที Art Director
เนี่ยพี่ทีปะ
น้าใจ graphic design เจวีวีแอดมิน
ไม่
คุณเหมย หัวหน้า เอ อี ผู้ต้องสงสัยคือหนึ่งในห้าคนนี้
ต้นน้ำเหมาะมากเลยอ่ะ
ทำไมคุณชายเขาต้องใช้มึงสืบทำไมเขาไม่สืบเองวะ หรือว่าเขามีอะไรปิดบังมึงปะวะหรือมึงทำงานสองที่มึงไหวเหรอ กูว่ามึงเลือกสักที่เถอะ
เนาะ
คุณจะไม่ทิ้งผมไปไหนใช่ไหม
ครับ ผมจะไม่ทิ้งคุณไปไหน
ไอ้โห
แต่ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม คุณมีอะไรปิดบังผมอยู่หรือเปล่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย
ความสัมพันธ์ของเราคืออะไรกันแน่
ที่ผ่านมาระหว่างเรามันคืออะไรอะคุณชาย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอ้โห
อ๋อ งานของ Bittersweet
ใช่ อ๋อเขาชื่อชายใช่ไหมเขาน่าจะเป็นชาย
ชายกับนาง เฟียส พิกเลต แล้วก็ต้นแหนบ
ฮะ
มีจูเนียร์ด้วย
จะบอกมีคู่รองด้วยเหรอ
อ๋อเหรอจูเนียร์กับจูเนียร์กับต้นแหนมเหรอ สุดที่รัก Wish Me Luck โอ้สองพันยี่สิบสามเลย อันนี้ก็คือเป็นตัว teaser ไง
ปีหน้าเหรอ อืมอืม
เออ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 เฮ้ย
โอ้
น่าดูว่ะ
เดี๋ยวก่อนคำถามแรกเลยฉันน่ะเป็นไม่ใช่สายที่แบบมาทางแบบซีรีส์อะไรมาก่อน
อืม
Bitter Sweet คืออะไร
Bittersweet คือผู้ที่เขียน เรื่องนี้จ้ะ โซตัสค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
คนเขียนเดียวกับโซตัสเธอ
อ้าวจริงด
เอิ อ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะ
เพราะฉะนั้นน่าดูแล้วแน่ๆ
โอเค
ถูกป่ะเพราะถ้า
ต้องบอกว่าโซตัสเนี่ย
สนุกมาก
พี่อาทิตย์คือของฉันแบบ อื้อหือ เดี๋ยวนะ
เพราะฉะนั้นสนุกแน่นอนถ้า Bittersweet เขียนนึกออกไหมเขาจะมีแบบกิมมิคของเขาจะมีลายเส้นของเขาที่มันแบบสนุกอะไรเงี้ยการการซ่อนปมอะไรเงี้ยของเขาอะ
อ่า อืม ต้องบอกว่าเนื้อหาน่าสนใจตอนแรกฉันก็นึกว่าแบบว่าเออเป็นหนังรักๆแบบอย่างเดียวแต่มันมีการสืบสวนอะไรแบบนี้ด้วย
อ่า อ่าเดี๋ยวนะซึ่งความเป็น Bittersweet เนี่ยมันอาจจะมีการแบบ feel แบบ flashback เกิดขึ้นนะนึกออกไหมนึกออกไหม
อืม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 
คือความสัมพันธ์มันไม่ได้เริ่ม on set จากฉากที่หนึ่งอะ
อ๋อ
คือเขาจะชอบแบบว่าอ่ะตัวละครมาเจอกันนะโอกาสนี้นะแต่ความจริงแล้วมันมีอะไรก่อนหน้านั้นที่เขาจะซ่อนเอาไว้อันนี้คือคือมีความมีความเป็น Bittersweet อยู่
อืม
เออซึ่งพอดูจาก teaser ปุ๊บก็เออว่ะมันก็เป็นแบบนั้นด้วย
แต่พอฉันดูนะ
อืม
ความรู้สึก แรกเลยอะ
อืม
ดูแบบมวลรวมก่อนเลยนะ
อืม
ทั้งภาพแสงสีเพลงต่างๆฉันนึกถึงซีรีส์เกาหลี
เออ feel นั้น feel good นะ
มันมีเป็น feel ซีรีส์เกาหลีเลยอะ
feel นะ แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในหัวอย่างแรกเลยเฟียสน่ารักมากเรื่องเนี้ย
จริง น่ารักแล้วแบบว่าเวลาเล่นเขาเล่นคู่กันนะมันมีความแบบไม่รู้ดิฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นธรรมชาติค่อนข้างจะธรรมชาติมากด้วยฝีมือการแสดงของทั้งสองคนทั้งพี่นาแล้วก็เฟียส
ใช่ อืม
แต่ว่าพี่นะพอมาเล่นบทเนี้ย แล้วเวลาพูดอย่างเงี้ยฉันนึกถึงดาราคนหนึ่ง
นั่นคือ
เจนจิ
อ่า
โทนเสียงเอย คุณดูแบบอบอุ่นดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมันมีความรู้สึกเป็นในทางนั้นแล้วมันแบบ ฉันสัมผัสถึงความแมสเบา
เบาๆนะมีนะมีนะได้กลิ่น
ๆอืม
เออ
ได้กลิ่นเบาๆอยู่
แล้วอันเนี้ยอยู่เป็น teaser เนาะซึ่งจะ on air ในปี สองพันยี่สิบสาม
ใช่
เก็บเข้า wish list ไว้ก่อนนะ
เออวิชลิสเรายาวยาวมากอยู่นะ
ยาวมากเรื่องนี้เรื่องนี้ก็
<laughs> แต่ต้องเก็บ
เรื่องนี้ก็เนาะแอบแซงอยู่นะเอาจริงๆ
แต่ต้องเก็บ จริง
เออเออ
เฮ้ยน่าสนจริงน่าสนจริง
น่าสนแล้วก็ยังมีต้นแหนมของเรามีน้องพิกเลตเนาะ
โอ้ย
มีจูเนียร์ด้วย
ใช่
เออ
ต้นน้ำหล่อจังเลย
ต้นน้ำลุคนี้ดีอ่ะ
ใส่แว่นน่ะ
เป็นเขิน
ต้นน้ำ เธอแซงฉันอีกแล้วฉันกำลังจะ
<laughs> เห็นไหม
<laughs>
ในวันฝนตกให้ทุกคนไปเที่ยวเราสองคนก็สามารถมาทำคอนเทนต์ได้จ้า
ต้อง ในเมื่อเขาไปสนุกกันเราก็มีความสุขกับ Wish Me Luck
ถูกต้อง ดังนั้นนี่คือ Official Teaser ที่เรามานั่งดูด้วยกันเป็นตัวแทนหมู่บ้านสองคนนะครับแต่
ก็
ในคอนเทนต์อื่นๆเนาะก็เดี๋ยวเราก็จะไปเรียกเพื่อนสมาชิกมาเพิ่มนะครับในวันหลังนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมเนาะติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับบรรดานักแสดงและทีมงานเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ทนไม่ไหวก็ไปอุดหนุนนิยายของ
ถูกต้อง อืม ถูกต้องเลย
Bittersweet ได้
ไปอ่านก่อนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วค่อยมาดูว่าเอ๊ะเหมือนยังไงกับนิยายหรือเปล่าซีรีส์อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่แต่ใครอ่านแล้วห้าม spoil เพื่อน
ถูก
อืมไม่งั้นตีนะครับอ่ะงั้นวันนี้ <laughs> พวกเราเชฟ Fanboys สองคนนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกับพวกเราในคอนเทนต์หน้าได้ใหม่นะครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย